สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มฟันออฟันใจนะครับ วันนี้จะพูดเกี่ยวกับฟันหาย ฟันไม่ครบตั้งแต่กำเนิด และโรคทางพันธุกรรมครับ โดยเริ่มกันที่ฟันผุโรคเหงือกพันธุกรรมและการบาดเจ็บก่อนเลยนะครับ เป็นสาเหตุทั่วไปของฟันที่หายไปนั่นเองครับ บางคนอาจจะเกิดมาโดยที่ไม่มีฟัน และอาการเหล่านี้ครับจะเรียกว่าฟันหายตั้งแต่กำเนิดไออาการฟันหายตั้งแต่กำเนิดเนี่ยครับมันเป็นปัจจัยทางพันธุกรรมที่จะสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่อีกรุ่นได้นั่นเองครับ และฟันที่หายที่พบบ่อยสุดนั้นก็คือ หนึ่ง ฟันคุด สอง ฟันกรามบน และ สาม ฟันกรามน้อยซี่ที่สองหรือว่าไบคัสปิดนั่นเองครับ เริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับ นั่นก็คือพันธุกรรมครับ ฟันหายตั้งแต่กำเนิดครับ มักจะเกิดความผิดปกติทางกรรมพันธุ์ ซึ่งเป็นข้อบกพร่องที่พบบ่อยสุดจะเรียกว่าโรคสังทองนั่นเองครับ ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ครับจะมีผลกระทบจากโรคฟันก็คือจะมีฟันหายไปหลายซี่ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรจะได้รับการประเมินจากทันตกรรมตั้งแต่อายุยังน้อยครับ และได้รับการรักษาจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการบูรณะฟันครับ โดยฟันที่หายไปโดยจะกำหนดทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ไฮโพดอนเทีย เป็นรูปแบบทั่วไปของฟันหาย คือเมื่อฟันผู้ใหญ่ครับ หนึ่งถึงห้า ซี่ไม่ขึ้นหลังจากที่ฟันหลักหลุดออกมานั่นเองครับ สอง โอลิโกดอนเทีย ไม่มีฟันหกซี่ขึ้นไปเนื่องจากความชรา และอย่างสุดท้ายนั่นก็คืออะโนดอนเทียครับ อะโนดอนเทีย คือฟันรองจะไม่พัฒนาและมีชุดไม่สมบูรณ์ครับ
สาเหตุทั่วไปอีกอย่างหนึ่งของฟันที่หายไป คือโรคเหงือก ซึ่งทำให้เกิดช่องว่างระหว่างเหงือกและฟันที่เป็นโพรงหรือหลุม เมื่อเวลาผ่านไปอาจทำให้ฟันและกระดูกผุและมีเนื้อเยื่อลดลง ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียฟัน ทำให้เกิดการอักเสบ แดง และมีเลือดออกในเหงือก โรคเหงือกอักเสบเป็นรูปแบบที่ไม่รุนแรง โดยทั่วไปสามารถย้อนกลับได้ด้วยการดูแลทางทันตกรรมและสุขอนามัยที่ดี อย่างไรก็ตามหากไม่ได้รับการรักษา โรคเหงือกจะลุกลามไปสู่โรคปริทันต์อักเสบ ซึ่งคราบพลัคจะเคลื่อนที่ไปต่ำกว่าแนวเหงือก สาเหตุที่สาม การบาดเจ็บ การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา การหกล้ม อุบัติเหตุทางรถยนต์ และการบาดเจ็บอื่นๆ สามารถทำให้คุณสูญเสียฟันได้ การสูญเสียฟันทั้งซี่ในลักษณะนี้ต้องได้รับการดูแลจากทันตแพทย์ หรือทันตแพทย์จัดฟัน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมทันที พยายามไปพบแพทย์ภายในครึ่งชั่วโมง การดูแลฟันที่หายไปหลังจากการบาดเจ็บ หากคุณสูญเสียฟันเนื่องจากการบาดเจ็บหรือการหกล้ม และหลังจากขอความช่วยเหลือทันที ให้ลองจัดตำแหน่งฟันกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม หากไม่ได้ผลให้เก็บไว้ในแก้วนม หรืออมไว้ในปาก ใกล้กับแก้มขณะเดินทางไปพบทันตแพทย์ อย่าห่อฟันที่หลุดไปด้วยกระดาษชำระ หรือทำความสะอาดฟันด้วยสารเคมีใดๆ และห้ามสัมผัสรากฟัน
หรือปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเติม รวมถึง ฟันผุ สูบบุหรี่ การขาดการเข้าถึงบริการทันตกรรม สุขภาพฟันไม่ดี นอกจากนี้การสูญเสียฟันอย่างรุนแรงจะสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในผู้ที่มีโรคต่างๆ ได้แก่ โรคเบาหวาน โรคหัวใจ หอบหืด โรคปอด ปัญหาตับ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคหลอดเลือดสมอง
ผลกระทบนั้น เมื่อเราประสบปัญหาฟันหาย จึงมีผลกระทบคือ การเคี้ยวและการกลืนที่ลำบากมากยิ่งขึ้น ไม่สามารถกินอาหารได้แบบเดิม อาจจะต้องเลือกอาหารกินเช่น อาหารที่มีความนิ่มหรือว่าไม่แข็งมากไป ความมั่นใจในตัวเองนั้นลดน้อยลง การกัดที่เปลี่ยนแปลงไป แม้ฟันที่หายไปนั้นจะเป็นเพียงซี่เดียว แต่ว่าจะทำให้ฟันต่างๆโยกได้ การสูญเสียและการเสื่อมสมรรถภาพของกระดูก กล้ามเนื้อและโครงสร้างกรามอ่อนแอลง
ทางเลือกในการรักษา หนึ่ง รากฟันเทียม เมื่องานคือการเปลี่ยนฟันซี่เดียว การทำรากฟันเทียมเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม การทำรากฟันเทียมนั้นจะสร้างฟันปลอมถาวรที่กลมกลืนกับฟันของบุคคล สอง ฟันปลอม อาจจำเป็นต้องใส่ฟันปลอม ฟันปลอมทั้งหมดหรือบางส่วนในกรณีที่ฟันสูญเสียไปมาก สิ่งเหล่านี้จะสวมใส่ตามความจำเป็นและนำออกมาในเวลากลางคืน มีสองประเภทคือ หนึ่ง ใส่ฟันปลอมบางส่วนเพื่อทดแทนฟันหนึ่งซี่หรือสองสามซี่ สอง ฟันปลอมแบบสมบูรณ์จะแทนที่ฟันทั้งแถวบนกรามบนหรือล่าง การใช้ชีวิตด้วยฟันปลอมนั้นต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งรวมถึงการทำความสะอาดอย่างเหมาะสม และการหลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มบางชนิด สาม สะพานฟัน มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนฟันที่หายไปหลายซี่ในคราวเดียว การติดตั้งสะพานฟันเป็นทางเลือกที่สาม ชุดฟันปลอมเหล่านี้ติดอยู่กับโครงยึด ซึ่งยึดติดกับโครงสร้างรองรับ คือฟันที่แข็งแรงด้วยครอบฟันหรือรากฟันเทียม สรุป รากฟันเทียม สะพานฟัน และฟันปลอม ล้วนเป็นวิธีการทดแทนฟันที่หายไป วิธีการเฉพาะที่ใช้ขึ้นอยู่กับจำนวนฟันที่หายไป สุขภาพของกราม และปัจจัยอื่นๆ แม้ว่าฟันที่หายไปจะพบได้บ่อยมาก ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตนเองเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่สำคัญอีกด้วย การสูญเสียฟันแท้ อาจเกิดจากสภาวะทางพันธุกรรม การบาดเจ็บ โรคเหงือก ฟันผุ และสุขอนามัยที่ไม่ดี นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานและโรคหัวใจ และหากไม่ได้รับการรักษา อาจนำไปสู่การสูญเสียกระดูกขากรรไกรได้ ตัวเลือกการรักษาเช่น ใส่ฟันปลอม รากฟันเทียม และสะพานฟัน
โรคพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมหรือ Genetic Disorders คือโรคที่ได้รับการติดต่อหรือถ่ายทอดจากฝั่งพ่อและแม่ โดยมีหน่วยพันธุกรรมหรือสิ่งที่เรียกว่ายีน เป็นตัวควบคุมการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต แล้วสุขภาพช่องปากเป็นปัญหาทางพันธุกรรมหรือไม่ คำตอบสั้นๆ คือ บางอันใช่ บางอันไม่ใช่ การถ่ายทอดทางพันธุกรรมสามารถมีส่วนสนับสนุนสภาพช่องปากบางอย่างได้ แต่สมาคมทันตกรรมแห่งอเมริกา หรือ เอ ดี เอ ตั้งข้อสังเกตว่าขณะนี้ยังไม่มีการทดสอบทางพันธุกรรมสำหรับโรคทางทันตกรรมที่พบได้บ่อยที่สุด สอง โรค ได้แก่ หนึ่ง โรคฟันผุ และ สอง โรคเหงือก อย่างไรก็ตาม เรายังมีเงื่อนไขอื่นๆที่มีองค์ประกอบทางพันธุกรรมอีกด้วย
ตัวอย่างของโรคทางพันธุกรรม โรคสังทอง โรคสังทองเป็นภาวะทางพันธุกรรมที่มีความผิดปกติของเอ็กโทเดิร์ม ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดของร่างกายเมื่อเป็นตัวอ่อนในครรภ์ ทำให้ผู้ป่วยมีความผิดปกติของผม ฟัน เล็บ ต่อมเหงื่อ และอาจรวมถึงอวัยวะอื่นๆด้วย เช่นหู ตา ปาก เยื่อเมือกของปาก จมูก ระบบประสาทส่วนกลาง เป็นต้น โดยผู้ป่วยโรคนี้จะมีใบหน้าที่เป็นลักษณะเฉพาะ หน้าผากจะใหญ่ ดั้งจมูกยุบ ผมบาง ผิวหนังแห้งและถลอก มีเหงื่อน้อย ซึ่งอาการจะปรากฏตั้งแต่เกิด แต่ความผิดปกติดังกล่าวนี้จะไม่รุนแรงขึ้น โดยชื่อของโรคนี้ถูกตั้งตามดาราตลกและนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของไทยในอดีต ที่ชื่อว่าสังทองศรีใส ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคนี้ด้วย อาการทั่วไปของโรคนี้ที่มักจะพบมีดังนี้ มีจำนวนฟันน้อยกว่าปกติ ชั้นเคลือบฟันสึกกร่อน บางรายอาจมีรูปฟันที่เป็นรูปร่างผิดปกติ เช่น ฟันชี้แหลมหรือฟันเป็นรูปหมุด เป็นต้น อาการอื่นๆที่อาจพบได้ เช่น ปากแหว่งเพดานโหว่ ต่อไปคือ ปากแหว่งเพดานโหว่ ปากแหว่งเป็นลักษณะที่สามารถสังเกตเห็นได้จากภายนอก นั่นก็คือจะมีรอยแยกของริมฝีปากบน และอาจเป็นไปจนถึงเหงือกและเพดานปากส่วนหน้าได้ด้วย อาจจะเป็นด้านเดียวหรือสองด้านก็ได้ ส่วนเพดานโหว่คือรอยแยกที่เพดานอ่อนไปจนถึงเพดานแข็ง บางรายอาจจะมีความผิดปกติอื่นๆร่วมด้วย เช่น การทำงานของกล้ามเนื้อที่เปิดที่เปิดปิดทางระบายหูชั้นกลางผิดปกติ มีน้ำคั่งในหูชั้นกลางส่งผลให้การได้ยินลดลง บางรายอาจจะมีโครงสร้างของกระดูกใบหน้าส่วนกลางผิดปกติ หรือมีการสบกันของฟันที่ผิดปกติทำให้มีปัญหาการพูด พูดไม่ชัด และเสียงขึ้นจมูก
Anodontia เป็นข้อบกพร่องที่มีมาแต่กำเนิด โดยเด็กที่เกิดมาพร้อมกับความบกพร่องนี้ มักจะมีฟันน้ำนมหายไปหนึ่งซี่หรือมากกว่า ซึ่งความผิดปกตินี้อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการเว้นระยะห่าง เนื่องจากฟันกรามซี่ที่สาม ฟันกรามด้านข้างบน และฟันกรามน้อยซี่ที่สองด้านล่างไม่สามารถพัฒนาได้ ฟันเกินจำนวน Supernumerary teeth โรคฟันเกิน เกิดจากการที่ฟันงอกเกินขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ว่างอื่นๆในช่องปาก นอกจากพื้นที่ที่ควรงอกปกติ เช่น ฟันที่เกินมาอาจจะไปงอกอยู่บนเพดาน หรืออาจจะมีฟันบางซี่ที่หายไป ซึ่งถ้าในกรณีนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก ต้องทำการเอ็กซเรย์ถึงจะสามารถเห็นฟันซี่ที่หายไปได้ แต่ถ้าฟันเราครบทุกซี่นั้น ก็อาจจะมีบางซี่ที่ไปงอกอยู่บนเพดาน ซึ่งเราเรียกซี่นี้ว่าฟันเกิน และเรียกลักษณะอาการแบบนี้ว่า hyperdontia ฟันเกินอาจจะงอกขึ้นมาในช่องปากได้เต็มซี่ งอกได้บางส่วน หรือก็อาจจะงอกไม่ได้เลย ซึ่งในลักษณะที่งอกได้บางส่วน เราจัดว่าเป็นฟันคุดประเภทหนึ่ง และในลักษณะที่งอกไม่ได้เลย เราจะเรียกฟันชนิดนี้ว่าฟันฝัง ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปัญหาฟันคุดหรือฟันฝังนั้น ไม่ได้เกิดเฉพาะฟันกรามซี่ข้างในสุด บนล่างซ้ายขวาเท่านั้น แต่สามารถเกิดกับฟันซี่อื่นๆ ในช่องปากได้เช่นกัน
อะมิโลเจนีซิส อิมเพอร์เฟกตา และเดนทิโนเจนีซิส อิมเพอร์เฟกตา อะมิโลเจนีซิส อิมเพอร์เฟกตา ทำให้เกิดปัญหาในการชุบแข็งเคลือบฟันของเคลือบฟันในปริมาณปกติ หรือทำให้เกิดการผลิตเคลือบฟันน้อยกว่าปกติ เดนทิโนเจนีซิส อิมเพอร์เฟกตา เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ก่อให้เกิดความบกพร่องของเนื้อฟัน ซึ่งเป็นวัสดุที่มีแร่ธาตุซึ่งประกอบขึ้นเป็นโครงสร้างส่วนใหญ่ของฟันทั้งหมด เนื้อฟันที่มีข้อบกพร่องทำให้ชั้นเคลือบฟันปกติที่เคลือบฟันหลุดลอกออก โรคทั้งสองสามารถส่งผลกระทบต่อฟันน้ำนมและฟันแท้ ทำให้ฟันอ่อนแอ ไวต่ออุณหภูมิและความดัน และมีแนวโน้มที่จะสึกกร่อนอย่างรวดเร็ว มาล็อคคลูชัน การสบฟันคือ ความสัมพันธ์ระหว่างฟันในกระดูกขากรรไกรหนึ่งสบกับฟันในกระดูกขากรรไกรฝั่งตรงข้าม ดังนั้น เมื่อฟันซี่ใดซี่หนึ่งขึ้นผิดตำแหน่ง หรือมีระดับสูงต่ำที่ไม่เท่ากัน หรือความสัมพันธ์ของโครงสร้างขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างผิดปกติ รวมทั้งความผิดปกติของฟันและกระดูกขากรรไกรที่อาจเกิดจากอุบัติเหตุหรือโรค ก็ล้วนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การสบฟันผิดปกติได้ โดยปัญหาการสบฟันที่มักจะพบได้แก่ ฟันสบเปิด ฟันสบไขว้ ฟันสบลึก ฟันล่างค่อมฟันบน ฟันบนยื่น การสบฟันผิดปกติเหล่านี้ล้วนสร้างผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านสุขภาพและด้านบุคลิกภาพ
โรคเหงือกหรือเหงือกที่มีอาการอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่สะสมอยู่บนตัวฟัน เมื่อแปรงฟันหรือดูแลไม่สะอาด จะทำให้เกิดการสะสมของคราบแบคทีเรียที่ก่อตัวขึ้นทั้งบนตัวฟัน และช่องว่างระหว่างซี่ฟัน ทำให้เกิดอาการบวมและระคายเคืองของเหงือก หากไม่ได้รับการดูแลรักษา อาจทำให้เกิดการลุกลามไปยังกระดูกที่ยึดกับตัวฟัน รวมถึงบริเวณใกล้เคียงอื่นๆได้ ภาวะเหงือกงอกเกิน Gingival Hyperplasia คือภาวะทางพันธุกรรมที่ทำให้เนื้อเยื่อเหงือกมีการเจริญเติบโตมากผิดปกติ มีการเพิ่มจำนวนของเซลล์หรือการขยายขนาดมากเกินไป โดยทั่วไปแล้วภาวะเหงือกโตไม่สามารถจำแนกสาเหตุได้ และมักเกิดได้ในเพศหญิง ส่วนในเด็กสาเหตุของภาวะเหงือกโตพบมากที่สุดจากการใช้ยา
มะเร็งช่องปาก มะเร็งช่องปากเริ่มเป็นจุดสีขาวหรือสีแดงในปาก มะเร็งช่องปากส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์หรือยาสูบในผู้ป่วยที่มีอายุเกิน สี่สิบ ปี อย่างไรก็ตาม พันธุกรรมก็มีส่วนเช่นกัน โรคมะเร็งคือความผิดปกติของเนื้อเยื่อที่สามารถเจริญได้อย่างไม่จำกัด และทำลายเนื้อปกติโดยรอบ โรคมะเร็งในช่องปากแสดงด้วยอาการเจ็บปวดหรือก้อนเนื้อที่โตขึ้นในปาก และไม่ดีขึ้นตามเวลา อวัยวะที่สามารถพบโรคมะเร็งในช่องปากได้แก่ ริมฝีปาก ลิ้น กระพุ้งแก้ม เนื้อเพดานปาก เพดานปาก โดยโรคมะเร็งในช่องปากสามารถเป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ หากไม่ได้รับการวินิจฉัยและรักษาในช่วงต้นของการดำเนินโรค แม้ว่าการคิดว่าโรคทางพันธุกรรมที่หายากเหล่านี้อาจเป็นเรื่องที่น่าตกใจ แต่การไปพบทันตแพทย์ปีละสองครั้ง เพื่อตรวจร่างกายเป็นประจำ สามารถช่วยให้ระบุสภาวะทางพันธุกรรมที่อาจส่งผลต่อสุขภาพช่องปากของคุณได้ และนอกเหนือจากการไปพบทันตแพทย์ การรักษาปัจจัยต่างๆที่คุณสามารถควบคุมได้ เช่น การดูแลช่องปากด้วยตัวเองที่บ้าน จะช่วยให้คุณมีสุขภาพฟันที่ดียิ่งขึ้น